นิ่ง ตามระเบียบพัก เอาอู้ ตามระเบียบพัก เอาอู้ พัก เอา อู้ พัก เอา อู้ ตามระเบียบพัก เอา อู้ ตามระเบียบพัก เอา อู้ ตามไป พัก แถวเลิกทำ เอา อู้ ตามไป พัก
ต่อไปเป็นการพักออกแถว2 สลับ
แถวเลิกทำ เอา อู้ คนนี้ยกมือ คนนี้เป็นหลักวิทยาตั้งแถว นิ่ง พักแถว เดินเอา พักแถว เดินเอา เลิกแถว ฟังในแถว ห่างกันสามแถววิทยาเอาเต้า
หนึ่ง สอง สาม
นิ่ง เลิกแถว
ต่อไปเป็นท่าหันอยู่กับที่
ฟังเรียกแถว หน้ากระดานสามแถวเปิดระยะเข้าแถว สอง สาม นิ่ง ซ้ายอึ้ง
ผู้ควบคุมแถวได้ไปอยู่ตรงกลางแถวในการสั่ง
ซ้ายอึ้ง ขวาอึ้ง ขวาอึ้ง หลังอึ้ง หลังอึ้ง ครึ่งซ้ายอึ้ง ครึ่งซ้ายอึ้ง ครึ่งขวาอึ้ง ครึ่งขวาอึ้ง
ต่อไปเป็นท่าถอดหมวกและสวมหมวก
ถอดหมวก สวมหมวก
คุณครูอึ้งไปไหนแล้ว
ถอดหมวก สวมหมวก ถอดหมวก เก็บหมวก เย็บหมวก เก็บหมวก ยิบบวก ยิบบวก สวมหมวก
ต่อไปเป็นท่าทำความเคารพ แบบสวมหมวกและไม่สวมหมวก
ตรงหน้าไว้เลย มือลง ตรงหน้าไว้เลย มือลง ขวาไว้เลย มือลง ขวาไว้เลย มือลง ซ้ายไว้เลย มือลง ซ้ายไว้เลย มือลง ทอดหมวก เก็บหมวก เก็บหมวก แขนขวา ตึง ตึง แขนขวาตึง ตึง แขนซ้ายตึง ตึง แขนซ้ายตึง ตึง เก็บหมวก เก็บหมวก
ต่อไปเป็นท่าก้าว มีสี่ลักษณะ
สวมหมวก ก้าวทางซ้าย3 ก้าวตึง ก้าวทางซ้าย2 ก้าวตึง ก้าวทางขวา3 ก้าวตึง ก้าวทางขวา2 ก้าวตึง 2 ก้าวหน้าตึง สองก้าวหน้า ตึ้ง ก้าวถอยหลังสองก้าวตึ้ง ก้าวถอยหลังสามก้าวตึ้ง
ต่อไปเป็นท่าเดิน ตามปกติ ท่าเปลี่ยนเท้าในเวลาเดิน และท่าหยุดจากการเดิน
วันนี้ยกมือ วันนี้เป็นหลักปริยะจัดแถว ขวาตึ้ง วาง วางเอาหยุด มา หนึ่ง วางเอาหยุด
ท่าเปลี่ยนเท้าในเวลาเดิน
กำลังตึ้ง
ฐานจิตใช้ลักษณะการหัวแถวมาตั้งกับหลังหันใหม่
หลังตึ้ง ซ้าย มาหนึ่ง ไป ไป เปลี่ยนเท้านะครับ วาง วางเปลี่ยนเท้า วาง วางเปลี่ยนเท้า ซ้าย
จำจิตสั่ง นิ่งแล้วสั่งซ้ายหันมา